สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ต่ายก็จะพามาดูวิธีนะคะ ที่เราเปิดตู้แช่ไม่ออกนะ ที่เขามีสุญญากาศอยู่ข้างในเยอะจนเกินไปแล้ว ตอนเวลาเราเปิดแล้วมันเปิดไม่ออกนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเราเปิดเนี่ย เราเปิดไม่ออกนะคะ เราดึงแรงแค่ไหนก็ไม่ออกนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีกันค่ะ มาดูนะคะ เราก็ใช้ของบ้านๆเราเนี่ยค่ะ คือหางช้อนแงะไปที่ลูกยางนะคะ แงะแค่หน่อยเดียวให้อากาศเขาออกค่ะ แล้วเราก็เปิดอย่างง่าย ๆเลยนะคะ เป็นไงคะ เปิดอย่างง่ายๆเลยค่ะ แล้วจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือ เราก็เปิดตรงที่ฝาน้ำทิ้งด้านหลังอย่างนี้นะคะ เราก็เปิดออกนะ เนี่ยที่เราเวลาเราล้างแล้วเราเปิดออกนะ แล้วเราก็ไปเปิดด้านหน้า เขาก็จะออกเหมือนกันค่ะ แค่ให้เขามีลมออกแล้วเขาก็จะเปิดออกอย่างง่าย ๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ